ทหารกัมพูชาพร้อมรบกำลังพล หนึ่งจุดสอง หมื่นนาย อาวุธหนักเพียบ ตรึงพื้นที่ชายแดนช่องบก รายงานข่าวจากหน่วยงานความมั่นคงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา บริเวณช่องบก เปิดเผยถึงสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา หลังมีการเคลื่อนกำลังทหารอาวุธหนักเข้าพื้นที่ต่อเนื่อง นับตั้งแต่เกิดกรณีแม่บ้านทหารกัมพูชาทำกิจกรรมบนปราสาทตะเมือนธม อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์จนมีการปะทะคารมระหว่างทหารไทยและทหารกัมพูชา ต่อมากัมพูชาเพิ่มกำลังทหารในพื้นที่ พร้อมนำอาวุธเข้ามาประจำการต่อเนื่อง โดยมีกำลังพลประมาณกว่า หนึ่งหมื่น นาย แต่หลังเกิดเหตุปะทะช่องบก และทหารกัมพูชาได้เสียชีวิต ทางกัมพูชาได้เพิ่มกำลังทหารเข้ามาเสริมอีกกว่า สามพัน นาย ทำให้มีทหารกัมพูชาที่อยู่ในพื้นที่ช่องบก กระจายอยู่ในพื้นที่เนิน เจ็ดสี่ห้า เนิน หกสี่หนึ่ง และตรงพื้นที่มอมเบ หรือศาลาตรีมุข จำนวน หนึ่งจุดสอง หมื่นนาย โดยกำลังทหารกัมพูชาได้นำอาวุธหนักตั้งเต็มพื้นที่ชายแดนกัมพูชาเช่นกัน พร้อมหันปลายกระบอกปืนมายังฝ่ายไทย โดยมีอุปกรณ์ต่างๆ อาทิ เครื่องยิงจรวดสี่ลำกล้องติดตั้งบนรถบรรทุก หก ล้อ และรถบรรทุกจรวด หกสิบ ลูก หนึ่ง คัน จรวดหลายลำกล้อง อาร์ เอ็ม เจ็ดสิบ ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มม ปืนสั้น เอช เอช หนึ่ง เอ ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มม รถเรดาร์อุตุนิยมวิทยา เจ็ดศูนย์สอง ดี รถถังรุ่น ที ห้าสิบห้า ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ มม เอ็ม หกสิบสี่ ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มม ปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยาน ยี่สิบสาม มม ซี ยู ยี่สิบสาม จรวดต่อสู้อากาศยานระดับเพดานต่ำ คิว ดับเบิลยู สาม ปืนไร้แรงสะท้อนขนาด แปดสิบสอง มม ปืนคอ หกสิบ ปืนกลหนัก สิบสองจุดเจ็ด มม ปืนใหญ่ลากจูงป หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มม ไทป์ แปดสิบห้า จากจีน ปืนใหญ่ลากจูงปอัตราจรขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มม เอช เอส หนึ่ง เอ จากจีน ปืนยิงลูกระเบิดกึ่งอัตโนมัติรุ่น แอล จี สี่ จากจีน จรวดไหลลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด สหภาพโซเวียต